สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีบัด
เอามามาไว้เมื่อกี้
มา ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านแล้วค่ะ
มาแต่หนึ่งร้อย
มาฮอดบ้านแล้วมาเบิ่งผลงานของเฮาค่ะ อันนี้ของไผเนี่ย
ของแมวลา <laughs> ของยายหมี
ว่าอะไรได้ตัว
ว้ายยายหมี เอาขวเอามีดปาดแหม
เขาได้ตัวใหญ่ได้หรอคนนี้ของเขา
โอ้ยเอามีดเอามีดมาปาดบ่ออกเลย
อ๋อ
ป๊อดแม่ไข่ตัวนี้
อ๋อ ทำไมตัวใหญ่ได้หรอคนน่ะ
ไข่ครับไข่เนี่ย
ได้ ได้ได้
ค่ะพี่น้องนี่ของยายหมีเออเทของเฮา
ได้สี่ตัวเดียว
ใส่กันค่ะ
เขาได้ สามตัว
แม่น่ะไปแล้ว
โอ้ยโอ้
หยิบหนวดมันมาละ
เว้ยมันระวังเด้อระวัง
เขาเจ้าเอาเขาเจ้าก็ได้ตัวใหญ่ว่ะ
หยิบหนวดมันหยิบหนวดมันยังบ่กัดหนวด
ได้สี่ตัว
อืม
หยิบหนวดเออหยิบเอาหนวดมัน
สี่ตัวกับตัวใหญ่เนาะ
หยิบเอาหนวดหยิบเอาหนวดยังกัดบ่ได้
โอ้ยเนาะไปก่อนซะเนาะ
เออหยิบหนวดมันยังกอด
เนี่ยบิดขาเนี่ย อันนี้คือของยายหมีค่ะได้สี่ตัวเอาใส่ของเฮาบัดนี้
เบิ้ลที่ไหนจะบอก
น้ำอีหยังวะ
น้ำมันเราอ่อนขี้กระติกเลยเอายามดังเลย
เอาเอาเขากระเตียนเขาไปเบิดแล้ว
ยังด้วย
จับ เอาขามันออกน้ำเร็วๆเร็วๆเอาขากับปีกกันออก
คุบกับเลยอ่า
เตียว
เอาของเขาก็ได้หน่อยแต่
สันแม่งอันนี้ออกเนี่ยนี่ค่ะพี่น้องของเฮา อันนี้ของยายหมีเด้แต่ตัวใหญ่ นี่ยายหมีเด้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ อันนี้ตัวแม่ โอ้ไข่เต็มท้องเลยค่ะพี่น้อง
ของเขาเจ้ามันแม่งกอกนั่นกันแม่งมันกอกมันต้นอยู่ต้นมีต้นนั่นต้น
แม่น
มันบ่แม่นแมงมาลี่
คอเลย
เก้าสิบได้ยี่สิบตัวพอดีพี่น้อง <laughs>
เลย
นี่พี่น้องแม่ไข่แม่ไข่
ครับโอ้ยไปกว่า
นี่นี่ นี่เขาเอิ้นแม่ไข่นี่นี่นี่แม่ไข่
ทำการวิดปีก
นี่แม่ไข่
วิดปีกน้ำสัน
แม่แซ่
อันนี้แม่ไข่ อันนี้แม่ไข่นี่
ไข่ในตัวผู้แม่นบ่
นี่แม่ไข่ อันนี้ตัวเถิก นี่ตัวเถิกนี่ มันนั่นแม่ไข่
นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้คือตัวแม่กับตัวผู้
ตัวเถิก ตัวเถิก
หงายท้องให้เพิ่นนมเบิ่งอันเนี้ยตัวผู้มันเป็นจั่งซี้
เออ
ตัวผู้สิก้นแหลมๆ
ง่ายกดเลี้ยวกดเลี้ยว
อันนี้แมงอิหยังก่อน
แม่
ตัวผู้ก้นตู้ตู้
มัน
ตัวแม่ก้นแหลมแหลม
เอาบิดปีกเออ
อันนี้ อันนี้ อันนี้แม่ไข่เป่ง แม่ไข่ใหญ่นี่
อันนี้คือ
แม่แม่ไข่ที่ตากแหลมๆ ตัวผู้ที่ตากตู้ๆโอ้
ถ้าเป็นแก้สถานะ
นี่ค่ะผลงานของเราได้ส่ำนี้ค่ะมื้อนี้คือมื้อวันพระ
ยังมันเดียวยังมันเดียว
<laughs> วันพระเพิ่นอาจจะจำศีลว่าซั่นว่าได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ถ้าเบิ่งกัน
มามามา
ตอนเราทอดเนาะค่ะพี่น้อง
นะ
ตัดหนวดออกก็ติบ่กัดติให้เดิน
อืม
บ่กัดติ
นี่ค่ะ ตัด ตัดหนวดตัดขาได้เอาเขียวออกบ่น่ะได้ดูนี่ตัวแม่ นี่ค่ะพี่น้อง
อืม
ตัวแม่มันจะไข่จั่งซี้เนาะค่ะ นี่คือมันไข่ มันไข่เต็มท้องมันเลย
โอ้สิเบิ่งคักเนาะดาราช่องใหญ่เพิ่น
อืม เออตัวนี้
อ่ะแม่ไข่ใหญ่เอา
มีไข่บ่น่ะ
ไข่เด้อนั่นเต็มท้องอยู่จีบเบิ่งปัง
อืม ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง
ถ้าไข่เต็มท้องเลยนะ
ส่วนคนไหนตายแล้วมันก็เจอ
เออพู้นน่ะ เขียนอันตัน
อุ้ยขี้ปลอมออกอีกขี้ปลอมออกอีกแล้ว
หนีบหนวดมันออกในขี้กระป๋อม
เอาเขียวออกนั่ง
ได้ยี่สิบตัวพอดีพอดีพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยออกปานใดคนไปปานตลาดนัดเนาะค่ะ
มันจะมากัด หยังวันนี้
นี่ค่ะพี่น้องคือ เรากำลังถอนปีกมันตัดขาตัดแขวมันออกเนาะค่ะ สิไปทำการทอด รวมทั้งหมดได้ยี่สิบสี่ตัวค่ะ เพราะว่าหนุ่มเอ็ดได้มาสี่ตัวตื่มกัน มื้อนี้คนหลายมันบ่ค่อยออกปานใด
คันมีแต่เจ้าของก็สิได้คักอยู่แล้วล่ะ
แม่น แต่ว่ามันสิออกดึกๆเนาะ เบิ่งทรง
แม่น ออกเดึกก็บ่ถือว่าโคบดอก
แต่แต่มันก็บ่ไกลบ้าน
มันสิออกนี่ล่ะเริ่มออกได้มื้อสองมื้อนี้ครับ แต่ว่ามันสิไปออกอีก มันสิไปโคบช่วงเดือนพฤษภากลางเดือนพฤษภา
แม่นบ่
แม่นครับ
ปานพู้น
ทุกปี
ปานพู้นมันบ่สิบ่วายแล้วบ่
ของทุกปีก็นั่นล่ะมันโคบแล้วมันก็วายเลย
แมงอันนี้ออกมาแล้วตายเลยเดะ
แม่นไข่แล้วก็ตาย
นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นว่าของน้อยจนใจผู้สิแบ่ง คือของน้อยต้องท่ากินพร้อมกัน แหมสาร
อือ
ท้องแตกเลยนั่น
อืม
เฮ็ดแรงร้าย
ก็มีสาเด้อเนาะมันสั่นบ่ได้เกี่ยว เกี่ยวหยังกับอ้ายเนาะ มันกัดกันเดะล่ะ แมงกอกเอาไว้นำกันมันก็กัดกันเนาะ
สะอ่อนไข่พี่น้องเอ้ย เนี่ยตัวนี้แหมมุนแอบแหบเบิ่งไข่มันพี่น้อง มันคือบ่โฟกัส นี่ค่ะไข่จักจั่นเอ้ยไข่อั่น ไข่แมงกอก ประมาณนี้เนาะค่ะ มันบ่โฟกัสเข้ามาใกล้มันบ่โฟกัส นี่คือหลังมันแตก ตัวนี้ก็ท้อง ไข่ค่ะไข่เต็มตัวเลย ดินนาวๆนาวๆเฮาสิทอดมื้ออื่นค่ะเพราะว่าน้ำมันบ่มีน้ำมันหมูบ่มี
ก็เอาดึงไก่มาจากเครื่อง
จานคิดว่ามื้ออื่นสิออกอีกบ่
เก็บไว้
มื้อนี้ก็ออกอีกอยู่เดะ
อันที่ออกมา
ออก
พอดี
ออกแต่ว่าออกจะออกอาจจะออกดึกเพราะว่ามื้อนี้คนคนไปตะเวน
แม่น
ลองไปบ่ ห้าทุ่มไปอีกบ่ อิหยังก่อ
นี่
มีสาจะไปจักโตมื้อนี้ พ้อจักโตบ่
บ่พอเลย
เรียนแต่เอากระติกให้หมู่แม่นบ่
มาจากเก็บกิน
อืมหัวสักกระเทียมว่าซั้นฟ้าวหลาย
นี่แหมนี่ไอ้มักจังซี่แหมนี่แหม
ตัวละคำ
เออนี่ตัวไข่ตัวน้อยๆนี่แหมมักหลาย
ตัวผู้แม่นติ
แม่ไข่เด้ครับนี่ นี่ แม่ไข่เด้นี่
อืม
ตัวแม่เด้นี่
น้อยปานนั้นก็ยังไข่อยู่ติ
เอ้ย
อ๋อฟอลลิมปีก
นี่ บ่ต้องกินนะมื้ออื่นเดี๋ยวกินเองนี่แม่ไข่
เดี๋ยว โอ้
แม่ฮะ
ครับ
เอาเรื่องมาให้
ตัวเถิกมันเบิ่งง่ายเด้นี่เด้ท้องมันเนี่ยแปรแหลมๆอยู่นี่เด้ นี่ตัวเถิกอะมันสิดากบ่แหลม
อืม
ดากตู้
บ่ต้องไปบายบ่ต้องไปบายอาบน้ำแล้วเมษา ไปเอาน้องเข้ากรงไป แม่ดังคือเป็นจั่งซั้น
อืม เขาผมไงละลืม
ไปเช็ดหัวออก ไปเร็วๆ
เขาแล้วพี่กิ๊ก
เช็ดหัวกับเช็ดดังออก ตั๊กแตนเรา ก็ได้ประมาณสี่ห้าตัว แต่ว่าเขียดหลายเนาะเขียดได้ยินเสียงเขียดหลายอยู่เดะ
นี่ ไม่ปล่อยเกียดจ้าอีสาน
อืมจานจานออกไปแล้วน่ะอยู่ล็อกขาเจ้าน่ะ นี่นี่นี่
ตาเหลี่ยมแนบๆอยู่ ขับน้องอยู่
มีหน่อยกินตามหน่อยค่ะพี่น้องใครก็ไปซื้อเขากิน ใกล้หมดแล้วรึหมดแล้ว เหลืออีกตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย จั่งซี้แหม ขี้ดินบ่อึเยอะอยู่บ่เนี่ย มันอยากกัด อยากกัด เอ้อ ขี้ดินเต็มท้องอยู่ตัวนี้
เอามาทันได้ล้างเนาะนางเอ้ย ตายแล้วเอ้ยบ่ล้างอยู่ติ สิทอดเลยสติ
ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ผลงานของเราค่ะ
ป่นใส่น้ำหลายๆสักตัว
ย้านบ่อิ่มกัน ก้อยเนาะ <laughs> ป่น ป่นใส่ผักหลายหลาย เฮ็ดน้อยน้อยเค็มเค็มคือจั่งอั่น แกงเห็ดนั่นบ่ <laughs> แกงมาแล้วจั่งผิดกันเนาะ ล้างค่ะบัดนี้ล้าง ล้างประมาณจักสองน้ำเนาะค่ะ เพราะว่าขี้ดินมันอยู่ขาก็มี เนี่ยตัวนี้ก็ขี้ดินหลาย
โอ้โหขี่ว่าไปใจกอดเลย
แต่ตัวไข่พี่น้อง ตัวไข่หลาย
ลูกกับแม่ตรงกว่าที่ผายเลยหน้าป่าไม่ใช่เราเนาะ จากพ่วงแมง
นี่ค่ะพี่น้อง ล้างแล้วแล้วเนาะค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าทอดมื้ออื่น พอได้กินค่ะพี่น้อง บ่ได้หลายเนาะค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาคือบ่สต๊อป มือเปียก ค่ะ เอามันคือบ่สต๊อปให้พี่น้อง ค่ะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ช่วงนี้ขอตัว อาบน้ำซะก่อน มื้ออื่นเราสิมา ทอดให้พี่น้องเบิ่งนำกันพร้อมกันเนาะค่ะว่ามันสิได้หลายบ่ มันสิแซ่บบ่ วิธีการทอดเราต้องมาทอดใส่ คั่วใส่รสดีเนาะค่ะ